วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวที่จังหวัดมุกดาหารกันครับ จังหวัดชายแดนที่สำคัญมากๆ แห่งหนึ่งของไทย ที่ตอนนี้กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยทีเดียว กับนโยบายทางการเมืองที่ประกาศกร้าวว่าจะเข้ามาจัดการกับปัญหาที่กัดกินจังหวัดนี้มานาน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ อาชญากรรม โดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประโยคนี้เลย นี่คือคำมั่นสัญญาหลัก จากร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ผู้สมัครที่วางเดิมพันครั้งนี้ไว้สูงมาก เขามองว่านี่ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการต่อสู้เพื่ออนาคตของบ้านเกิดตัวเองเลย ประเด็นแรกที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ สภาพเศรษฐกิจของมุกดาหารครับ คือมันมีความย้อนแย้งกันอยู่ จังหวัดที่มีศักยภาพสูงมาก แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังลำบากกันอยู่ล่ะ วลีนี้ผมว่ามันสะท้อนภาพได้ชัดที่สุดแล้วครับ ความรวยกระจุก แต่ความจนกระจาย ลองนึกภาพตามนะครับ มุกดาหารเนี่ยเป็นทั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ เป็นประตูสู่อินโดจีน การค้าคึกคักมาก แต่คำถามตัวใหญ่ ๆ เลยก็คือ แล้วความเจริญรุ่งเรืองพวกนั้นมันไปอยู่ตรงไหนทำไมมันไม่ตกมาถึงคนท้องถิ่น สไลด์นี้ทำให้เราเห็นความแตกต่างแบบคนละโลกเลยครับ ถ้าดูทางฝั่งซ้ายนะ ตัวเลขเศรษฐกิจภาพรวมมันดูดีมากเลยอะการค้าชายแดนเติบโต แต่พอเราหันมาดูฝั่งขวา ซึ่งเป็นชีวิตจริงของคนตัวเล็กตัวน้อยพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร กลับต้องดิ้นรนอย่างหนัก มันคือความจริงคนละชุดกันชัดๆเลย แล้วอะไรล่ะคือต้นตอของปัญหานี้ นโยบายนี้เขาชี้เป้าไปที่กลไกหนึ่งเลยครับ ที่เรียกว่าภาษีเถื่อน ตัวการที่กำลังสูบเลือดสูบเนื้อเศรษฐกิจของคนในพื้นที่อยู่ คำว่าภาษีเถื่อนเนี่ย มันก็คือต้นทุนแฝงที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละครับ ประกอบไปด้วย สอง อย่างหลักๆ ก็คือส่วยและค่าคุ้มครอง ที่ธุรกิจเล็กๆ หรือแม้แต่คนธรรมดาต้องจ่ายให้กับผู้มีอิทธิพลทำให้ทำมาค้าขายยังไงก็ไม่รวยสักที เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ความมั่งคั่งมันไม่เคยกระจายไปถึงไหน ทีนี้คำถามคือใครจะมาแก้ปัญหานี้ จุดนี้เองครับ ที่โปรไฟล์ของผู้สมัครกลายมาเป็นส่วนสำคัญของคำตอบที่เรากำลังจะคุยกัน จากเจ้าหน้าที่คนในสู่การเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง จุดแข็งที่เขาชูขึ้นมาเลยก็คือ การที่เคยเป็นตำรวจมาก่อนทำให้มีประสบการณ์ตรงได้เห็นเครือข่ายคอร์รัปชัน อิทธิพลมืดต่างๆ จากข้างในระบบเลย เรียกว่ารู้ลึก รู้จริง ว่าจะต้องจัดการกับปัญหานี้ยังไง คำพูดนี้เป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่า การเปลี่ยนบทบาทจากตำรวจมาลงเล่นการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนงาน แต่มันคือการยกระดับการต่อสู้ เพื่อเข้ามาทลายโครงสร้างที่เขาเชื่อว่ามันพังไปถึงรากแล้ว โอเค แล้วแผนปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาแบ่งออกมาเป็น สี่ ด้านหลักๆ เลยครับ มาดูกัน นี่เลยครับ สี่ เสาหลักที่จะสร้างมุกดาหารขึ้นมาใหม่ หนึ่ง คือ ปราบโกงโครงการของรัฐเพื่อให้เงินถึงประชาชนจริง ๆ สอง คือ สกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนให้ได้ สาม สร้างความเท่าเทียมทางกฎหมาย และ สี่ คือ ปฏิรูประบบราชการเพื่อตัดวงจรส่วยสินบนต่างๆ เสาหลักต้นแรกเลยคือการจัดการคอร์รัปชันในโครงการต่างๆ ของรัฐครับ ไม่ว่าจะเป็นการฮั้วประมูล หรือการปล่อยปละละเลย จนทำให้เงินภาษีของเราเราท่านๆนี่แหละ รั่วไหลไปเข้ากระเป๋านายหน้า กลุ่มอิทธิพล หรือนักธุรกิจสีเทา แทนที่เราจะได้ถนนดีๆ หรือน้ำประปาสะอาดสะอาดใช้กัน แผนของเขาก็คือรื้อครับ ใช้ทักษะการสืบสวนสอบสวนแบบตำรวจนี่แหละ มารื้อดูทุกโครงการเลย ตรวจสอบให้โปร่งใส แล้วลากตัวคนที่เกี่ยวข้องกับการโกงกินมารับผิดให้ได้ ไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้น เสาหลักที่ สอง ก็เป็นปัญหาใหญ่ไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องยาเสพติด ที่ใช้มุกดาหารเป็นเส้นทางลำเลียงสำคัญตามแนวแม่น้ำโขง ซึ่งนโยบายนี้ชี้เป้าชัดเจนครับว่า ปัญหานี้จะไม่มีวันหมดไป ถ้ายังมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนรู้เห็นเป็นใจอยู่ กลยุทธ์เลยต้องทำสองอย่างไปพร้อม ๆ กันครับ ด้านหนึ่งก็คือต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสกัดกั้นเส้นทางลำเลียง แต่อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องล้างบางคนในที่ทุจริต เพื่อตัดวงจรนี้ให้มันสิ้นซากไปเลย ประโยคนี้มันทรงพลังแล้วก็เจ็บจี๊ดเลยนะครับ คุกไม่ได้มีไว้ขังแค่คนจน มันนำเรามาสู่เสาหลักต้นที่ สาม ครับ คือการทำให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ บังคับใช้กับทุกคนเท่ากันจริง ๆ ไม่ว่าคนนั้นจะรวยล้นฟ้า หรือมีอำนาจแค่ไหนก็ตาม แนวทางที่เขาเสนอคือการตั้งศูนย์ช่วยเหลือทางกฎหมายขึ้นมาเลย ให้เป็นที่พึ่งของคนธรรมดาธรรมดาที่จะใช้ต่อสู้กับความอยุติธรรม โดยเฉพาะเคสที่ถูกผู้มีอิทธิพลมารังแก มารุกล้ำที่ดินทำกินนี่แหละครับ และเสาหลักต้นสุดท้ายครับ คือการจัดการกับคอร์รัปชันในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ การเรียกรับส่วย หรือที่เรียกกันสวยๆว่าค่าอำนวยความสะดวก ซึ่งมันก็คือภาษีใต้ดินที่คนทำมาหากินสุจริตต้องจำใจจ่ายกันมาตลอด แผนนี้จะเน้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ เพื่อลดการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เปิดช่องทางให้ประชาชนสามารถร้องเรียนการถูกรีดไถได้โดยตรงเลย เหมือนเป็นการคืนอำนาจกลับไปอยู่ในมือของประชาชนอีกครั้ง แล้วภาพสุดท้ายล่ะครับ ภาพฝันที่นโยบายทั้งหมดนี้วาดไว้สำหรับมุกดาหารมันคือภาพแบบไหนกัน เป้าหมายสูงสุดก็คือการพลิกโฉมมุกดาหารเลยครับ จากเมืองที่ความมั่งคั่งมันแค่ไหลผ่านไปเฉยๆ ให้กลายเป็นเมืองที่ความเจริญนั้น มันถูกเก็บเอาไว้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนมุกดาหารเองอย่างแท้จริง โดยผู้สมัครเขาย้ำเลยนะครับว่า การจะสู้กับโครงสร้างอำนาจและผลประโยชน์ที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่มีแผนที่ดีอย่างเดียวนะ แต่ต้องมีความกล้า และที่สำคัญต้องมีประสบการณ์จากคนวงในมาเป็นอาวุธด้วย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ นโยบายทั้งหมดนี้ก็ได้วางพิมพ์เขียวเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน ทั้งการวินิจฉัยปัญหาและยาที่จะใช้รักษา แต่คำถามสำคัญที่สไลด์นี้ทิ้งท้ายไว้ก็คือ แผนใหม่นี้จะสามารถเอาชนะโครงสร้างอำนาจเก่าที่มันฝังรากลึกมานานได้จริงหรือเปล่า คำตอบของคำถามนี้อยู่ในมือของพี่น้องชาวมุกดาหารทุกคนครับ